แหมทำไมทำไม่ได้ล่ะจ๊ะลีน่าจ๋าไม่เห็นจะยากอะไรเลย
ขี่ควายเนี่ยนะไม่ยาก
ก็ใช่ดิไม่เห็นจะยากเลย
แหมก็แกบ้านนอกคอกนาแกก็คุ้นชินกับควายสินี่เขาคนเมืองกรุงแถมจบเมืองนอกอีกจะง่ายยังไงล่ะขี่ควายน่ะ
บอสค่ะจริงๆฉากเนี้ยต้องเป็น stand-in เล่นนะคะไม่ใช่ลีน่า
นี่ก็จะเอายังไงแต่บัดโถไอ้ stand-in เขาโดนงูกัดไปเจ็บจะเป็นจะตายยังไงก็ไม่รู้นี่อาชายังไม่โทรมาบอกเลย
เออ
โอ้ยเราจะเอายังไงนี่เหลือแค่ฉากเดียวก็จะเสร็จอยู่แล้วเอาไงดีครับบอสครับ
จะเอายังไงนะบัดโถไอ้อาชามันก็ไม่อยู่ ลีน่าจาเล่นหน่อยนะเหลืออีกฉากเดียวอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
ไม่ค่ะลีน่าไม่เล่นไม่มี stand-in ลีน่าไม่เล่นค่ะลีน่าเจ็บตัวมามากพอแล้ว
เอ่ออ่ะงั้นเอางี้งั้นเอางี้เอาแค่ยืนกอดกันเฉยๆรักกันเฉยๆพอนะเดี๋ยวแสงหมด
อ่าอ่าอ่า
ก็แค่นี้แหละ
อ่าพร้อมพร้อมถ่ายไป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 เชิญครับเชิญครับพร้อมไป
สวัสดีครับผมแซมแสงสีนะครับวันนี้มาถ่าย เอ็ม วีตัวใหม่
พี่แจมครับ ขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ได้น้องมาเลยมาเลยแล้วนี่นะครับสองคนนี้ก็คือตัวขัดขวางความรักระหว่างพระเอกและนางเอกใน เอ็ม วี ครับยิงกันสนั่นหวั่นไหวตุ้มตามแน่นอนติดตามชมด้วยนะครับ
ถ่ายรูปอยู่นั่นน่ะร้อนจะตายแล้วเร็วๆ
มา ปืนด้วยเออปืนนี่ปืนเฮ้ยเต็มที่เลยน้อง หนึ่งสองสาม ว้าย
ควายรุด เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้
บอสครับบอส
เฮ้ยจะถึงสุพรรณอยู่แล้ว
ตำโป๊กตำโป๊กตำโป๊กทั้งสายทั้งโยกทั้งเต้นทั้งร้องอะถูกใจพี่อะได้แต่มองอะชอบเขาพี่อะเอาแต่จ้องถ้าพี่รักน้องต้องมัน